มาหว่วงเปิดเรื่องราวสุดอันศีลงดงามศักดิทธิ์พิศวงลี้หลับที่วัดธรรมผาดำน้อยตำนานอันเล่าขานถึงพญยายยากเฝ้าน้ำอมฤตกับรายการดอกหญ้าพาหมูจะนำทุกท่านสู่มิติพิศวงและขอพรซึ่งศักดิธิ์เพื่อควมสมปัรถนาทุกประการ สถาบันเทพบุษมิทขลับมินิดอกหญ้าซิดิโอกับรายการดอกหญ้าพาหมูจะนำพาทุกท่านไปการพรนักสการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่วัดธรรมพานย้อยตั้งอยู่ที่เมืองศรีโคตบองนครหลวงเวียงจันทน์ห่างจากตัวเมือ,นองนครหลวงประมาณ50กิโลเมตรอิงตามตำนานกันลาวขานของชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในเขตบริเวณวัดพานย้อยแห่งนี้เด้นล่าสืบกันมาว่าณสถานที่แห่งนี้ ดนานมาแล้วมันเป็นที่อยู่เป็นเมืองของซาลแปลหรือซาวังบดท,ที่อาศัยอยู่ในเขตบริเวณแห่งนี้ซึ่งท่านผู้สมสามารถเข้ามาเยี่ยมสมมากราบนัสการและขอพรสิจสิทธินอกจากนั้นถ้าจะมีความรู้สึกเยือกเย็นเงียบสงบผิดปกติพอยห็นวัสถานทีนี้เน้นเป็นที่อยู่ของซาลแปลดังที่กล่าวก่อนหน้าน,านี้และพิเศษที่สุด จุดไฮไลท์สำคัญอยู่ในวัดถ้ำผานดำย้อยแห่งนี้นั่นก็คือน้ำอมฤตซึ่งเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์เป็นน้ำย้อยเทิงผาที่บ่มีคำว่าแห้งหรือเหือดแห้งบ่่าจะเป็นยามแล้งหรือยามฝนก็จะมีน้ำตลอดฤดูกาลและนี่คือเขตบริเวณภายในวัดถ้ำผานํำย้อยซึ่งภายในวัดเต็มไปด้วยกกไม้และสีวรณณพันธ์ที่ให้ความสุขหย็น เงียบสงบหมอนในกันเจริญพัฒนาและปฏิบัติธรรมเป็นอย่างยิ่งนอกจากนั้นสิ่งที่ทางพิธีกรมีความรู้สึกนั่นก็คือสัมผัสได้ถึงความลี้ลับและพลังงานที่บธรธมดาและเสือวาณนะสถานที่นี้แมนเป็นบอนที่มิกายทิพสิ่งศักดิ์สิทธิ์คนทันดุกเทวดาและเหล่าบังบทลัแหล อาศัยอยู่ในนอนและจุดไฮไลท์สำคัญที่สุดภายในวัดที่พิธีกรจะนาพพาทุกท่านหรือน้ำพัทบุทสมปเยี่ยมสมนั่นก็คือบ่อน้ำอำมฤตหรือบอ่อนทีห้องบาน้ำย้อยถึงผาเสืงเสือกันวามีองค์พย,ยัยักเฝ้าน้ำอำมฤตถ้าผู้ใดได้มากับไยขอพรหรือ มาเอาน้ำอมฤตแต้หัวล่างหน้าก็จะมีความสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัวนอกจากสถานที่จะมีความเงียบสงบสิ่งที่พิธีกรสัมผัสดได้นั้นก็คือพลังงานหรือสิ่งลี้ลับที่ปุบปับักษาหรือสิ่งสถิตยู่ในนุบปั้นพอสังเกตบึง เปียกเหมือนหูปั้นมีสีวิตและก็ละส่งสายตามหาผู้ที่มาเยี่ยนเยื่อเมื่อหอย่างมาได้ในระยะหนึ่งเขาก็จะพบเห็นป้ายที่เกย็ไว้ว่า มาฮอดแล้ววัดธรรมผาดำย้อยสุดท้ายเขาก็มาฮอดสถานที่เป้าหมายหรือจุดหมายไปท้าของเฮานั้นก็คือองค์พญายักษ์เฝ้าบ่อน้ำอมฤตซึ่งเป็นน้ำผาย้อยที่มีความศักดิ์สิทธิ์ถ้าผู้เดียวได้มากราบไหว้ขอพรณนะสถานที่แห่งนี้ ก็จะได้ตามความมุ่งม,มั่นปรานาทุกประการและพิเศษที่สุดเลยสถานที่แห่งนี้ยังเสื่อกันว่าเป็นศูนย์รวมหรือจุดใจกลางของเมืองละแปลหรือเมืองเมืองบดณสถานที่วัธรทมพาดําย้อยแห่งนี้นั่นเองทผบุสม ขาดเป็นกลางเวนพิธีกรเองยังสัมผัสได้ถึงควมลีลับคมศักดิ์สิทธิ์และคมเยือเกเย็นของพลังงานที่ซ่อนตัวอยู่ในหนาวัดธรรม่าน้อยแห่งนี้ไม่อยากจินตนาการถึงกลางคืนเลยว่าถ้าเดินทางมาจะพบพ้อหรือสัมผัสหรือพบกับสิ่งลีลับอย่างแน่ สำหรับท่านใดที่เป็นสายมูหรือจะากมาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณวัดธรรมพานัญย์แห่งนี้ก็สามารถมาได้เพราะเป็นสถานที่หนึ่งที่มีเงียบสงบมีพลังงานสิ่งลี้ลับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยประรักษามาฮอดนี่รายการดอกเน้พามูอีพี่นี่ขอจบเพียงสำนีพบกันใหม่ในอีพี่หน้าขอขอบใจ